สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย <laughs> บ่าวสกลคนเต่างอยอีกคือเก่าครับ มามื้อนี้มาหยัง มามื้อนี้มาเลี้ยงงัวครับผม เลี้ยงงัวแบบปล่อยทุ่งครับ วันนี้ไม่ได้ยืนคอก วัวของผมเนี่ยมันมีโรคประจำตัวเนาะ ก็คือโรคไอ้คอมดลูกนะครับ คอมดลูกทะลัก ไม่ใช่ตัวมดลูกนะครับ ของผมจะเป็นคอ คอนี่ คือมันสิบ่ใหญ่ส่ำมดลูกทะลักนะครับ แล้วช่วงเทศกาลนะครับ ช่วงสงกรานต์เนี่ยผมเอาไว้ในคอกนะครับ ผมเอาไว้ในคอก 3 วันเลย ก็คือตัดหญ้าเกี่ยวหญ้าให้กินนี่แหละ เพิ่นมีอาการกลับมาเป็นอีกนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้ตอนช่วงประมาณบ่าย 3 นะครับ คอมดลูกทะลักออกมา ตกใจนะครับ เห็นแล้วก็หาเบิ่งในคลิปในช่องผมก็ได้ครับ ว่าอาการคอมดลูกเป็นยังไง ผมก็ได้แต่ปรึกษาคนนะครับ คือไม่อยากขายมันนะเนาะ ปรึกษาคนที่เขาเคยเลี้ยงมาก่อน เขาบอกว่าต้องให้มันเดินบ่อยๆ นะครับ คือผมอะขังคอกไว้ช่วงเทศกาลรถมันเยอะเนาะ ไม่ได้ไล่มาตรงฟาร์มเนี่ย เนื้อที่เลี้ยงมันเยอะครับ ผมล้อมรั้วไว้หมดแล้ว แต่ว่ามันยังไงอะ ไปกินน้ำแล้ว รู้นะครับเนี่ย ไม่ได้บอกเลย ทางโน้น ทางโน้น เคยมาอยู่หลายรอบแล้ว แต่ว่ามันไกลจากคอกที่ผมอยู่นะครับ ที่ผมเลี้ยงอยู่นะ ประมาณ 2 กิโลเนาะ ประมาณ 2 กิโลก็เลย เหนื่อยทั้งคนเหนื่อยทั้งวัวแหละครับ เดินมานี่ แต่ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ สมบูรณ์ครับ หญ้านี่เขียวเลย หญ้าเขียวๆ เพิ่นก็บ่ได้มักได้ มักมาเหี่ยนหญ้าแห้งๆ ทางโน้น ทางโน้น ทางโน้นแล้ว มา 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 กูพาไปเองมา โง่นะ จูงเลยครับ <laughs> ไม่ได้ติดเชือกนะครับ อันนี้เป็นสลักคล้องนะครับ เวลามาถึงตรงนี้แล้วก็คือผมจะปล่อยเลยนะครับ ประมาณ 10 กว่าไร่นะครับ ไม่แน่ใจว่ากี่ไร่ แต่ว่าประมาณเอา ลูกเพิ่นผู้ครับ ผู้มักงูหลายครับ งัวตัวผู้เนอะ ดื้อ ชาโลเล่ ไม่ยอมมาเลยครับ วันนี้จะพาแม่มากินหญ้าก่อน แม่รู้สึกจะหิวน้ำแล้วนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับ ถ้าอาการมดลูกทะลักนะครับ ก็คือจากผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาคือให้มันเดินบ่อยๆ นะครับ เดินก็เลยเอามาปล่อยตรงนี้ เพราะว่ามันอิสระเนาะในการเดินเนาะ โอ้ หิวน้ำอย่างใหญ่เลย ย่างเร็วขนาด <laughs> เอากินหัวนี่ ประปาก็ถึงแล้วนะครับ เป็นประปาหมู่บ้านนะครับ ส่วนข้างในนั้นเป็น ประมาณ 3 งานนะครับ ผมปลูกไอ้ หญ้าลูซี่กับอัตราตั้มไว้นะครับ ลืมคุยเรื่องอัตราตั้มนะครับ อัตราตั้มนี่เป็นหญ้าทนน้ำท่วมขังนะครับ แต่ งัวบ่มักกินครับ อ้าว แปลกนะครับ งัวผมนี่ถ้าบ่ตัดให้กินนี่ ถ้าปล่อยเข้ามาเล็มนี่จะไม่กินอัตราตั้มเลยนะครับ นี่ครับ นี่มาเบิ่งอัตราตั้ม นี่ ใบลักษณะก็คล้ายๆ สิเรียกว่าใบหยัง คล้ายๆใบกกใบพวกใบผือนะครับ แต่ว่านิ่มกว่าอยู่นะครับ แต่วัวผมไม่ชอบกินเลยครับ อันนั้นที่เป็นที่ที่ผมตัดนะครับ แต่ถ้าที่ที่ผมไม่ตัดเนี่ย เพิ่นจะบ่มาเล็มเลยนะ เพิ่นสิกินหญ้าธรรมชาติ หญ้าหวายธรรมชาติ กับลูซี่ที่ผมปลูกปนกัน เนี่ยครับ อัตราตั้มเป็นแผงเลยครับ บ่กินครับ ไผสิปลูกก็บ่ต้องปลูกนะครับเด้อ อัตราตั้มนี่ ทนน้ำท่วมขัง เพราะว่าที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ลุ่มนะครับ ที่มันอยู่ในนาผมนะ ผมก็เลยเอามาหว่านใส่ซะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดนาแปลงนี้แล้วนะครับ บังเอิญมันไม่กินนะครับ กิโลกรัมละ 480 บาทได้อัตราตั้มนี่ ยังไม่รวมส่งนะ เบิ่ง สิได้ถอนถิ่มหมดแล้วครับ ถ้างัวบ่กินแบบนี้ แต่ถ้าตัดไปให้นะกินไหม กินครับ แต่ว่า เฮาเบิ่งออกว่ามันบ่แซ่บ มันบ่มักนะ มันบ่สวบนะครับ มันกินธรรมดาเล็มๆไป เขี่ยไป แต่ถ้าเป็นหญ้ายี่ห้ออื่นเนี่ย โอ้ย ซัดเรียบครับ แพงโกล่าผมก็มีนะครับ อยู่ฝั่งโน้นครับ ขี้เกียจเดินไป แพงโกล่านิดนึงนะครับ ตรงนั้นประมาณงานหนึ่ง แต่ตรงนี้จะเป็นลูซี่กับหญ้าธรรมชาติ แล้วก็ปลูกอัตราตั้มปนเนี่ยครับ แต่ว่าพูดถึงความงาม งามดีครับ แต่ยังไม่รองกับควายนะครับ ควายนี่อาจสิบ่เหลือเรื่องกินนะครับ แต่วัวนี่ผมแนะนำเลยครับ บ่ต้องปลูก ไผเลี้ยงงัวนี่ บ่ต้องปลูกอัตราตั้มนะครับเด้อ งอกดีอีหลีเต็มหมด แต่ว่า วัวไม่ค่อยชอบกินนะครับ แต่ไม่รู้นะวัวคนอื่น <laughs> แต่ว่าวัวผมนี่ ขนาดว่าบ่แม่นงัวเลือกหญ้านะครับ ก็ยังบ่กินเลยนะครับ อ่ะ มามื้อนี้มาเบิ่ง ที่เลี้ยงของผมนะครับ กว้างขวางนะครับ หม่องนี้หม่องนึงนะครับ ยังอีกฝั่งนึงฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นพวกผักบุ้งแล้วก็ ผักหยังฮึ ผักกระเฉดน้ำนะครับ ที่ว่ามันขึ้นตามน้ำนะ แต่สระมันแห้งลงไปแล้วเนาะ ประมาณ งานสองงานนะครับ ตรงนั้น หลายคือกันนั่นก็ได้ แต่ว่าตรงนั้นต้องได้มัดนะครับ เพราะว่ามันใกล้บ้านคน แต่ตรงนี้นี่ไม่ได้มัดเลย ผมล้อมรั้วไว้หมดแล้ว เมื่อก่อนตรงนี้เลี้ยงควายนะครับ เลี้ยงควาย 30 กว่าตัว ก็ไล่ไปไล่มาแล้วก็ไล่เข้าตรงนี้ แต่ก็ยังอยู่ได้นะครับ ควาย 30 ตัวก็ยังกินหมด วันนี้งัวสองตัวครับ <laughs> อยากค้างกินครับ เบิ้งครับ ลูกมัน โห บ่มาเลยครับ โห อันนั้นติดรั้วเฉยๆนะครับ ถ้าว่าไม่มีรั้วนี่โดดข้ามไปหาเขาแล้วครับ โอ้ ขาวๆ ลิบลี่ลิบลี่พวกครับ พวกแล้วครับ อยู่พวก บ่มาใกล้เลย โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ยาวกว่าหมู่นะครับ เพราะว่าพาชมสวน <laughs> เกือบ 6 นาทีเนาะครับ สวัสดีครับ